ลอง Vlog อี พี นี้นะคะ เราเริ่มจากการไปรองท้องกันก่อนที่เฮียปิงลูกชิ้นปลาหมึกเทพรักษ์สิบหกค่ะ ไปชมเพิ่มเติมได้ในช็อตเลยนะ เพราะที่นั่นอธิบายเมนูไว้เพียบเลยนะคะ ร้านนี้จัดเป็นร้านโปรดราคาดีมากๆเลยนะคะ มีอาหารให้เลือกมากมาย แล้วก็รสชาติเข้มข้นมากๆ ไปลองกันได้เลยรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ วันนี้เราก็เลยจะเอารถของพ่อขับพาพ่อกลับจังหวัดพ่อ นั่นก็คือฉะเชิงเทรา เล่นใหญ่ขนาดนี้เอามงเลยไหมเอาเป็นว่าใครยังกลั้นหายใจเวลาข้ามสะพานอยู่บ้าง นี่เชื่อเพื่อนมาตั้งแต่สมัยประถมเลยว่าถ้าทำได้จะโชคดีอ่ามาไกลขนาดนี้ก็ว่าไม่ได้นะ เพราะว่าพื้นที่ใกล้บ้านพ่อนั้นเป็นวัดจุกกระเฌอจ้า ที่วันนี้จะลือเรื่องเรื่องของท้าวเวสสุวรรณสององค์นะคะคือท่านท้าวรุ่งเรืองและท่านท้าวร่ำรวยค่ะ
ฉันตีระฆังเพื่อมูความปัง
และการเดินทางจากกรุงเทพมาถึงวัดจุกกระเฌอนะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงเศษๆใกล้ๆสองชั่วโมงไม่นานค่ะ และระหว่างที่ไหว้ขอบารมีจากท่านอยากให้สบตาท่าน รับรองว่าจะได้พลังบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แน่นอน ที่วัดจุกกระเฌอนะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก็เป็นวัดที่ประกอบศาสนกิจปกติเลยนะคะ ก็มาทำบุญกันได้ค่ะ แต่ถ้าใครเป็นสายมูแบบเปิดเผยนะคะ รับรองเลยว่าที่นี่นะคะ เครื่องรางของขลังของพระอาจารย์ช้างนั้นบอกได้เลยว่าดังคำว่าจุกกระเฌอแปลว่าต้นลำพูนะคะ ที่เป็นต้นไม้ให้แสงสว่างค่ะ และนี่คือพระพุทธรูปที่พ่อภูมิใจมากเพราะว่าพ่อร่วมทุนสร้างด้วยนะคะ นอกจากวัดจุกกระเฌอแล้วนะคะ ก็ยังมีวัดสมานที่มีพระพิฆเนศองค์นอนที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีตลาดร้อยปี มีวัดหลวงพ่อโสธร มีศาสนสถานพระพิฆเนศองค์ยืน ยังสามารถล่องแม่น้ำบางปะกงได้ด้วยนะคะ และภาพที่เห็นขณะนี้นะคะคุณกิติก็คือการมุ่งตรงไปสู่บ้านเกิดของพ่อนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นที่ดินเปล่าๆ แล้วก็ด้านซ้ายมือนั้นเป็นตลิ่งที่ติดริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ของบ้านยายหงวนปากคลองบางแก้วใน สาม สอง หนึ่ง เอาละค่ะ จบทริปนะคะสำหรับการพาพ่อขับรถของพ่อไปที่ดินของพ่อบ้านเกิดของพ่อก็คือบ้านย่านั่นเองเนาะถ้าช่วงหยุดยาวมีเวลานะคะ หรือเสาร์อาทิตย์ก็ลองไปฉะเชิงเทรากันได้นะคะ ติดตาม vlog หน้านะคะ ว่าจะไปลองทำอะไรกันที่ไหนบ้างเราจะเก็บมาฝากนะคะ